ไป
ปูมาขนาดนี้
มากันครบนักแสดงหลักแต่ขาดหนึ่งคน
นั่นก็คือ
คุณเปิดสุวิกรม
นั่นเองนะ
เราอยากให้พวกคุณพูดถึงความประทับใจต่อคุณเปิดสักนิดสักหน่อย
น่ารักนะคนเนี้ย
คุณเปิดเล่นเป็นใครนะคะ
เป็นจุนคือพี่จิกประภาสชนชลานนท์นะพี่จิกเป็น
character
ทำไมก็เป็นคนที่พูดเร็วมากแล้วก็ขี้ลืมมาก เป็นตัวที่เป็นประเด็นของเรื่องเสมอว่าความขี้ลืมนี่แหละ
แล้วในกองนี่คุณเปิดเป็นยังไงบ้างคะคุณ Kacha คะ
ขี้ลืมมากครับ
พี่ลืมครับพี่เปิร์เป็นคนร้องเพลงเพราะ
เหรอเขาร้องยังไงบ้างอะ
อันนี้หย่อยพูด แปลว่าประชดอยู่ครับ
อยากให้ฟังพี่เปิร์ร้องเพลงจริงๆ
โอ้ยอยากมาฟังเลย
ถ้างั้น Kacha ช่วย sample เสียงของพี่เปิร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ Kacha จะดูเพราะเกินไป
ยากมาก
ถ้างั้นต้องให้ใครร้องล่ะคะ
ให้ใครดี
ไฮโซเหรอ
อันนี้รักกันเปล่าเนี่ย
โซ่ก็ร้องเพลงเพราะนะ
เราลองประมวลใหม่นะ Kacha อาจจะฟังเพราะเกินไปให้
ไฮโซร้องดีไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
โซ่ต้อง popping
โซ่อาจจะมาสายแบบน่ารักไง
อืม
วันนี้ช่วยแฟนคลับเลย
อ่า
แต่เพิ่งรู้ว่าน้องเขาแบบปกติเขาบอกว่าพี่ใครที่ดูผมในบ้านเนี่ยปกติเนี่ยผมเป็นคนร้องเพลงไม่เพี้ยนนะพี่
ครับ
แต่พอเข้าบ้าน AF เนี่ยมันตื่นเต้นมันก็เลยเพี้ยน
อ๋อ
จริงๆอ่ะไม่เพี้ยนเลย
งั้นโซ่ร้องเพลงที่พี่เปิร์ชอบร้องได้ไหม นี่อยู่เวลาซ้อมปะเนี่ย ถ้า
นี่นะ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
นี่เอาเป็นว่าหลังสุดยอดเลยครับผม
พี่เปิร์ร้องอย่างนี้เลย
ไม่ออกเลยครับ
อยากฟังจริงๆต้องไปดูที่ละคร
ละครเวทีของเรารับรองว่ามันจะมีการ a cappella เกิดขึ้น ซึ่งเสียงที่จะทำให้ทุกคนเพี้ยนถ้าเพี้ยนทั้งเพลงอยู่ที่เปิดคนเดียวนะคะสุวิ
เราอยากให้น้องโบพูดถึงความประทับใจที่มีต่อคุณเปอร์สุวิกรมนิดหน่อยครับ
พี่เปิร์
ไม่มี
พี่เปิร์ชอบเดินมาดมผมค่ะ
พี่เปิร์จะเป็นคนที่เวลานึกบทไม่ออกจะเกรงมือ
มือจะขึ้นยังไงมือ
อันนี้เป็นวิธีการเรียกบทจากใน
ประมาณนี้
อันนี้มันง่อยหรือเปล่า
เป็นคนอย่างเงี้ย
ใช่เป็นคนที่เกรงมือ
แล้วเป็นยังไงอีกคะ
แล้วเวลาร้องเพลงมันจะมีท่าเต้น
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
ทุกคนเวลาเต้นสมมติว่ามีท่อนดีดเปียโนทุกคนก็จะโดเรมีโดเรมีพี่เปิร์จะมาแนวนี้ค่ะ คนเดียว
เล่นใหญ่
เล่นใหญ่
ตอนเด็กๆฟังโมซาร์ทเยอะหรือเปล่า
คือ